ที่ Western Digital เนี่ย ทำ Hard Disk Drive เป็นเทคโนโลยี ที่เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ ในประเทศไทยเราเองเนี่ย มีอยู่ได้ทั้งหมด สองแห่งด้วยกัน หนึ่งอยู่ที่อยุธยา สองอยู่ที่ปราจีนบุรี เรามีพนักงาน สองหมื่นเจ็ดพัน คน เพราะฉะนั้น ใน ตามเรื่องของการรับคนพิการ เราก็ต้องมีคนพิการที่จะอยู่ในการดูแลของเราทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ คน นะครับ เรามีทั้งหมดด้วยกันสามรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งก็เป็นแบบธรรมดาธรรมดาตาม มาตราสามสิบสาม แต่เดี๋ยวเราจะพูดถึงรูปแบบที่สองกับรูปแบบที่สาม ที่จะไปอิงกับนวัตกรรม จะอิงกับรูปแบบ ที่น่าจะตรงกับกลุ่ม ทหารที่ได้รับประสบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิการทางด้านใดก็แล้วแต่นะครับผมจะเข้าไปสู่อันที่หนึ่งก่อน เรามีอยู่ประมาณเจ็ดสิบคนที่อยู่ในโรงงานของเรา นะครับ อันนี้ก็เป็นพนักงานปกติ มีรายได้ทุกอย่างเหมือนพนักงานมีความเท่าเทียมเท่ากับทุกๆคนในที่ทำงาน เดือนเดือนหนึ่งก็ได้รายได้ประมาณหมื่นกว่าบาท นะครับตรงนี้มีอยู่ประมาณเจ็ดสิบคน นะครับอันนี้เป็นรูปแบบทั่วๆไปตามมาตราสามสิบสาม อันนี้เป็นนวัตกรรมขึ้นมาซึ่งน่าจะเหมาะกับกลุ่มพวกเรา มากขึ้นนะครับเรารู้ว่าคนพิการมาอยู่ที่ทำงานยาก ไม่อยากเดินทาง เราให้ญาติคนพิการ มาขายของในที่ทำงาน เพราะฉะนั้นคนพิการ อยู่ที่เดิมเลย นะครับอยากอยู่ที่ไหนอยู่ที่จุดไหนเขาอยู่ที่เดิม ส่งญาติมาขายของที่บริษัท บริษัทเราจะเปิดให้ขายของครั้งใหญ่เดือนละสองครั้ง ทุกเดือนในวันที่เป็นวันที่จ่ายเงินให้กับพนักงานแล้วคุณลองนึกดูคน สองหมื่น กว่าคน ซื้อของเยอะมาก ตรงนี้จะมีญาติคนพิการทั้งหมดที่ทำร่วมกับเราประมาณสองร้อยคน เพราะฉะนั้นอันนี้จะตรงกับพวกเรามากขึ้นกลับไปอยู่ที่กรมกองไหน สามารถเข้ามาสมัครอยู่กับเราในเรื่องนี้แล้วยังสามารถขยายผลเข้าไปสู่สมาคมอุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของเราได้ด้วยซึ่งมีบริษัทอยู่ในมือเป็นร้อยบริษัท นะครับ อันนี้เป็นนวัตกรรมล่าสุดคิดค้นพบขึ้นมากับทางด้านมูลนิธินวัตกรรม เรามองว่าคนพิการเนี่ย หลายๆคน ไม่อยากจะจากบ้าน ไม่อยากจะจากภูมิลำเนา แล้วเราก็มองว่าการที่คนพิการมาอยู่ในโรงงาน มาอยู่สถานที่ทำงานจะต้องมีการเดินทางมา จะต้องมีคนมาดูแล เราก็เลยคิดนวัตกรรมตัวใหม่ขึ้นมาว่า เราขอจ้างคนพิการคืนถิ่น เขาอยากจะอยู่ที่ไหน ให้เขาอยู่ แล้วเขาอยากจะทำอะไร ที่เกี่ยวข้องกับ ซี เอส อาร์ ดูโรงเรียนในท้องถิ่นดูโรงพยาบาลในท้องถิ่น ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์กับสังคม เราก็เลยนำร่องด้วยการทดลองทำตัวนี้มาสี่ปี มีสิบ คนพิการ ร่วมทำกับเรา ตอนนี้เขาทำฟาร์ม เกษตรอินทรีย์ อยู่ที่วังน้ำเขียว พอบ้านทั้งสิบคนนี้อยู่ที่วังน้ำเขียว สี่ปีที่ผ่านไป กิจการฟาร์มเขาขยายใหญ่โตมาก มีคนไม่พิการเป็นลูกน้องอยู่แปดสิบคน ยอดขายเขาขึ้นไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรอบสี่ปี นะครับ เราทำกิจกรรมด้วย ในขณะที่เขาขายไม่พอ มีลูกค้าเยอะแยะไปหมด เราบอกเขาให้เขาเก็บแตงส่วนหนึ่ง มาขายกับพนักงานเรา นะครับ แล้วก็มีจำกัดมากมาขายไม่ถึงชั่วโมงก็หมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสร้างความผูกพันให้เห็นว่า คนพิการไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในโรงงาน อยู่ที่ไหนก็ได้ นะครับ แต่เราเห็นการพัฒนาความยั่งยืนความภาคภูมิใจ แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนพิการอีกต่อไป เราก็คุยกับทีมวิศวกรของเราว่า เอ้ยเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะในฟาร์ม ในเมื่อบริษัทเราเป็นเทคโนโลยี เรากำลังจะเป็น สี่จุดศูนย์ เราก็เลยให้วิศวกรเราอาสาสมัครเข้าไปร่วมกับฟาร์มนี้ กำลังจะยกระดับเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์แบบ สี่จุดศูนย์ จะมีการขายออนไลน์ จะมีการระบบจะมีระบบควบคุม สปริงเกอร์การจ่ายน้ำโดยผ่านเทคโนโลยี จะมีโดรน นะครับ จะมีระบบอีกตั้งหลายๆระบบที่เราจะใส่ในเรื่องเทคโนโลยี เข้าไปในช่วยฟาร์มนี้ เรามีโอกาสคุยกับท่านนายกก่อนประชุมเริ่มเพียง หน่วยใดกรมใด สนใจ ไปที่วังน้ำเขียว ไปคุยกับเขาเหล่านี้ว่าเขามีความสุขยังไง ในสี่ปีที่ทำมานะครับ เพราะฉะนั้นผมกับทีมสมาคมของ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ด้วยกันเนี่ย พร้อมทันทีที่ได้รับเชิญมางานนี้เพิ่งคุยกับผมเมื่อสามวันที่แล้วนี่เอง เราก็เลยถือโอกาสว่า ภาคอุตสาหกรรมเขาพร้อมที่จะน้อมรับ และรับรองที่ คนพิการที่มาจากกลุ่มของทหารกลุ่มของตำรวจทุกคน ที่อยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งของเราเป็นผมมีมาแค่นี้แหละครับเราจะเปิดโอกาสให้ข้างล่างได้มีโอกาสซักถามขึ้นมามากขึ้นขอบคุณมากครับ